ครับผมต่อไปนะครับผม การแก้ไขปัญหาในบริบทโลกดิจิทัลและการคิดเชิงคำนวณนะครับผมหัวข้อต่อไปนะครับผม การแสดงอัลกอริทึมในการทำงานนะครับผมอัลกอริทึมนะครับผมคือการแสดงลำดับการแก้ไขปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนนะครับผมหรือคำสั่งการทำงานที่ชัดเจนและละเอียดนะครับผมโดยการแสดงอัลกอริทึมนะครับผมสามารถทำได้โดยการเขียนบอกเล่าวาดภาพหรือใช้สัญลักษณ์นะครับผม โดยการเขียนนั้นต้องเขียนให้ละเอียดนะครับผมชัดเจนเป็นขั้นตอนนะครับผมเข้าใจง่ายและมีการเรียงลำดับขั้นตอนสูงนะครับผม แนวคิดเชิงคำนวณนะครับผมแนวคิดเชิงคำนวณประกอบไปด้วยส่วนสำคัญสี่ส่วนดังต่อไปนี้นะครับผม หนึ่ง ส่วนแยกประกอบนะครับผมของปัญหา เป็นกระบวนการแยกส่วนนะครับผมประกอบของปัญหาออกเป็นส่วนย่อยเพื่อง่ายต่อการแก้ไขปัญหานะครับผม สอง การคิดเชิงนามธรรมนะครับผมเป็นการมุ่งความคิดไปที่ข้อมูลสำคัญโดยการคัดกรองส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับผมเพื่อให้จดจ่อเฉพาะสิ่งที่เราต้องการที่จะทำนะครับผม สาม การหารูปแบบของปัญหานะครับผม เป็นกระบวนการหาความสำคัญของปัญหานะครับผมโดยการเปรียบเทียบจัดกลุ่มเรียงลำดับนะครับผม สี่ การออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับผมเป็นการแสดงขั้นตอนการวางแผนแก้ไข ปัญหานะครับผมซึ่งสามารถทำได้โดยการเขียนข้อความการวาดภาพหรือว่าการใช้สัญลักษณ์นะครับผม ตัวอย่างปัญหานะครับผมการแสดงอัลกอริทึมโดยการเขียนด้วยความคือโดยการเขียนข้อความบอกเล่านะครับผม จุดประสงค์นะครับผมแสดงอัลกอริทึมในการทำงานนะครับผมหรือการแก้ไขปัญหาอย่างง่ายโดยการใช้สัญลักษณ์หรือข้อความนะครับผม อ่านเพื่อแสดงแรงบันดาลใจนะครับผมลิปด้าพาตุ๊กตาหมีตัวโปรดไปเที่ยวนะครับผมในสวนสาธารณะกับคุณแม่นะครับขณะที่เดินชมสวน สาธารณะอย่างมีความสุขนะครับผมลิปด้าก็ลืมตุ๊กตาหมีนะครับผมทิ้งไว้บนเก้าอี้นะครับผมพอนึกขึ้นได้ลิปด้าก็หาตุ๊กตาหมีไม่เจอแล้วนะครับผม คุณแม่จึงให้ลิปด้านึกหรือเขียนข้อความว่าลิปด้านะครับผมเดินหรือหยุดพักในจุดไหนในสวนสาธารณะบ้างนะครับผม กำหนดปัญหานะครับผมการแสดงอัลกอริทึมในการทำงานหรือการแก้ปัญหาด้วยการเขียนข้อความบอกเล่านะครับผมทำได้อย่างไร ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะครับผมให้นักเรียนนะครับผมแบ่งกลุ่ม สามถึงสี่ คนอ่านใบความรู้นะครับผม สอง ให้นักเรียนนะครับผมในกลุ่มนำหนังสือไปวางไว้ที่ตำแหน่งใดก็ได้ในห้องเรียนนะครับผม สาม ให้นักเรียนนะครับผมช่วยกันเขียนลำดับขั้นตอนนะครับผม การเดินนะครับผมทางจากหน้าประตูห้องเรียนนะครับผมไปยังที่จุดวางหนังสือ สี่ เพื่อให้นักเรียนนะครับผมในกลุ่มช่วยกันบอกเล่าให้เพื่อนนะครับผมต่างกลุ่มปฏิบัติตามนะครับผม ผลผลวิเคราะห์นะครับผม หนึ่ง เพื่อนต่างกลุ่มสามารถเดินตามอัลกอริทึมที่นักเรียนเขียนได้หรือไม่นะครับผม สอง หากเพื่อนต่างกลุ่มไม่สามารถดำเนินการตามกลุ่มของนักเรียน นักเรียนคิดว่าเกิดจากอะไรนะครับผม และจะแก้อัลกอริทึมของนักเรียนอย่างไรนะครับผม สรุปท้ายกิจกรรมนะครับผม หนึ่ง การแสดงอัลกอริทึมนะครับผมหรือการแสดงขั้นตอน การทำงานหรือการแก้ปัญหานะครับผมด้วยการเขียนข้อความบอกเล่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับผม สอง นักเรียนมีข้อเสนอแนะให้นักเรียนต่างกลุ่มนะครับผมในการแสดงอัลกอริทึมด้วยการเขียนข้อความบอกเล่าได้หรือไม่นะครับผม ความคิดต่อยอดความรู้นะครับผมนักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องการแสดงอัลกอริทึมโดยการเขียนบอกเล่า ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะครับผมสำรวจทักษะที่ได้รับนะครับผม จากกิจกรรมนะครับผมนักเรียนคิดว่านักเรียนได้ทักษะอะไรบ้างนะครับผม การแสดงลำดับการทำงานอัลกอริทึมนะครับผม การแสดงลำดับอัลกอริทึมในนะครับผมในการทำงานหรือการแก้แก้ไขปัญหาทำได้ดังนี้นะครับผม หนึ่ง การแสดงลำดับอัลกอริทึมด้วยการเขียนบอกเล่านะครับผมเป็นการแสดงลำดับขั้นตอนแก้ไขปัญหาด้วยการเขียนเรื่องเล่าเป็นวิธีการวางแผนการแก้ไขปัญหาโดยการเขียนเป็นลำดับนะครับผมการทำงานโดยการใช้ภาษาหรือข้อความที่เข้าใจง่ายกระทัดรัดสามารถสื่อสิ่งที่ต้องทำนะครับผมได้อย่างชัดเจนนะครับผม ตัวอย่างเช่นนะครับผม ลิปด้านะผมไปที่ร้านขายอาหารนะผมเห็นมีร้านขายต้มยางมะตูมนะครับผม จึงคิดอยากทำกินเองที่บ้านนะครับผมคุณแม่จึงแสดงอัลกอริทึมให้ลิปด้าฟังนะครับผมด้วยการเขียนและบอกเล่าดังนี้นะครับผม หนึ่ง เทน้ำใส่หม้อและต้มน้ำจนเดือด สอง นำไข่นะครับผมออกจากตู้เย็น สาม นำไข่ใส่หม้อที่เดือดนะครับผม สี่ ต้มไข่ห้านาทีนะครับผม ห้า นำไข่ไปแช่น้ำเย็นนะครับผมทิ้งไว้สามนาที หก ปอกไข่ออกมานะครับผมและจะได้ไข่ยางมะตูมนะครับผม ซึ่งใบงานของนักเรียนนะครับผมก็ จะเป็นลักษณะประมาณว่าเป็นการแสดงอัลกอริทึมโดยการใช้ข้อความบอกเล่านะครับผม จากภาพนะครับผมแผนที่นะครับผมภายในชุดชุมชนของลิปด้านะครับผมให้นักเรียนช่วยลิปด้าออกแบบอัลกอริทึมนะครับผมโดยการเขียนบอกเล่านะครับผม ซึ่งจะมีอยู่สองข้อนะครับผมคือข้อแรกนะครับผมเส้นทางการเดินนะครับผมจากบ้านไปโรงเรียนนะครับผมและข้อสองนะครับผมเส้นทางจากโรงเรียนนะครับผมไปยังโรงพยาบาลนะครับผม ซึ่งบ้านของลิปด้านะครับผมก็จะเป็นบ้านหลังคาสีแดงที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผม แล้วก็จะมีอ่า ไอคอนนะครับผมเขียนว่าบ้านลิปด้าอยู่นะครับผม ซึ่งจะมีซึ่งจะตอบคำถามอยู่สองข้อนะครับผมคือ เดินทางจากบ้านไปโรงเรียนนะครับผมแล้วก็เดินทางจากโรงเรียนไปโรงพยาบาลนะครับผม ซึ่งก็จะเห็นว่าโรงเรียนกับโรงพยาบาลนะครับผมอยู่คนละฝั่งกันนะครับผมก็ให้นักเรียนนะครับผมได้ลองนะครับผม เขียนนะครับผมลำดับอัลกอริทึมนะครับผมในการเดินทางไปโรงเรียนนะครับผมแล้วก็เดินทางจากโรงเรียนไปบ้านนะครับผม ซึ่งนักเรียนนะครับผมก็จะนะครับผมได้ศึกษานะครับผมอัลกอริทึมแล้วก็สามารถเขียนได้นะครับผมอย่างถูกต้องนะครับผม ก็เรื่องการลำดับอัลกอริทึมนะครับผมก็จะจบที่จบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ